Kick.
สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ เป็นงวดวันประจำวัน อาทิตย์นะครับ เมื่อวานนะครับวันที่ 19 นะครับเข้า 03 อีกเข้านอยหนึ่งนะครับ 03 นะครับ ออกล่าง VIP นะครับ 03 นะครับ ใครที่ซื้อตามที่ผมบอกนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับเพราะว่าบางวันก็ออกสับกันเหมือนวันนี้วันที่ 19 นะครับก็ออกสับนะครับ เอา 03 ล่าง VIP นะครับ เข้า1นอยนะครับวันที่ 19 นะครับ เรามาดูงวดวันที่ 20 นะครับเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ สูตร2ตัวตรงไปกับบนล่างนะครับผม ซึ่งและผมได้คำนวณไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยเลยนะครับนอยละ2สูตรนะครับผม มาดูที่ นอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษก็จะมี 36 63 92 29 เด่น9วิ่ง6นอยปกติ นอยปกติก็จะมี 59 95 73 37 เด่น5วิ่ง7นอย VIP มี13 31 27 72เด่น2วิ่ง3จะประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับผม บางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับเหมือนเมื่อวานวันที่19นะครับ ประมาณนี้นะครับย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับส่วนหวยฮานอยงวดประจำวันที่21โอ้พูดผิดครับหวยลาวนะครับงวดประจำวันที่11นะครับ งวดประจำวันที่21ของหวยลาวลงไว้แล้วนะครับที่ช่อง YO 30นะครับไปดูได้นะครับงวดวันที่21นะครับหวยลาวนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับผม